สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะอย่างที่เราแจ้งไปก่อนหน้านี้ครับซึ่งวันนี้ฮะเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับตัว Honda PCX นะครับ160 หรือว่า All New PCX 160 นั่นเองนะครับถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ในค่าย Honda ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อวานครับวันนี้ทางช่องเองก็ได้มีโอกาส ได้เจอรถตัวจริงแล้วนะครับก็เลย มาตามสัญญาครับก็คือมารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันเบื้องต้นขอให้ทุกท่านได้ชมกันแบบรอบๆคันเลยก็แล้วกันครับด้านหน้าด้านท้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะลักษณะรูปร่างนะครับแตกต่างจากตัว150ไหมนะครับโอเคครับ รอบๆกันแล้วนะฮะซึ่งรุ่นที่เราเห็นตรงนี้นะฮะเป็นรุ่น เรียกว่า มาดูตรงนี้ครับว่ามันเป็นพิเศษหรือว่าไม่พิเศษยังไงฮะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปเลยฮะตัวท็อปก็คือเป็นระบบเบรก ABS ครับนี่เลยฮะ คือตัว All New PCX 160 ครับ ปี 2021 นี้ ทาง Honda บอกว่าใหม่นะฮะใหม่แน่นอนครับเนื่องจากว่า CC อยู่ที่ 157 cc นั่นเองครับแต่ชื่อรุ่นเป็น 160 นะฮะแต่ CC มาเต็มที่ 157 ในตัวของเครื่องยนต์ก็จะมีระบบ Oil Jet ครับซึ่งเป็นตัวฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้ผนังลูกสูบนะฮะใต้ลูกสูบนั่นเองครับเพื่อเป็นการหล่อลื่นทำระบายความร้อนได้ดีในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับและตัวเครื่องยนต์ครับเป็นระบบเครื่องยนต์ ESP บวกครับเป็นตัวที่จะเพิ่มเข้ามาฮะตรงนี้ครับนี่คือระบบของเครื่องยนต์ ถือว่าใหม่แน่นอนครับเนื่องจากว่า CC นั้นก็แตกต่างจากตัวเดิมแล้วก็ระบบการระบายความร้อนก็คือ Oil Jet ที่ฉีดใต้ลูกสูบตรงนั้นก็มีเพิ่มเข้ามานะครับ มาต่อกันที่ระบบตัวที่เราจะเห็นว่าแตกต่างจากตัว150แน่ๆก็คือ ตัวระบบเบรกครับระบบเบรกที่บอกว่าเป็น ABS ครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า Combine Brake อันนี้คือตัวท็อปนะฮะที่มันแตกต่างแน่ๆก็คือระบบดิสเบรก คือเป็นระบบดิสเบรก มี ABS ด้านหน้าแล้วก็มีดิสเบรกหลังด้วยนะครับตรงนี้ และตัวท็อปคือเสริม ABS มาใส่นะครับ ถือว่าเพิ่มจากตัวเดิมอย่างแน่นอนในรุ่นท็อปนะฮะในรุ่นท็อปแล้วในส่วนของตัวที่ทำให้เกิดความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ traction control หรือว่าตัวควบคุมล้อหมุนฟรีนะฮะก็คือเอามาใช้ในกรณีที่ไปวิ่งในทางหินกรวดทราย อาจจะเกิดการล้อหมุนไม่สัมพันธ์กัน ระบบนี้ก็จะมาช่วยเพื่อไม่ให้ล้อหน้าล้อหลัง คือมีการหมุนฟรีนั่นเองนะครับ ก็คือจริงๆก็คือควบคุมล้อหลังนะครับ เพราะว่าล้อหลังเป็นตัว ขับเคลื่อนนะครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของ idling stop ยังมีให้ครับ ตรงนี้ก็คือการ ดับการทำงาน ชั่วขณะ ในกรณีที่เราขี่ไปแล้วจอดหยุดนิ่งนะฮะรถจะดับการทำงานหรือว่าหยุดการทำงานชั่วขณะ ถ้าเราจะออกตัวก็คือบิดคันเร่งเท่านั้นเองก็ยังมีให้ นั่นก็คือระบบ idling stop นะฮะจะเปิดจะปิด ใช้ได้เลยครับตรงนี้ แล้วในส่วนของตัว สวิตช์แฮนด์นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะมีไฟต่ำสูงนะครับ แตรแล้วก็ไฟเลี้ยวยังเหมือนเดิมครับในส่วนนี้ ตัวกุญแจ smart key ยังมีไหมฮะ ยังมีครับ เดี๋ยวให้ดู ดีไซน์ใหม่ของตัวลูก smart key นะครับ ตรงนี้ฮะ ดีไซน์ใหม่ครับ แต่ว่ากลไกการทำงานยังเหมือนเดิมยังเหมือนกันอยู่นะครับ ก็คือการ ควบคุม ตัวรถหรือว่าการเปิดสวิตช์กุญแจก็คือเป็นหัวแก๊สนะครับ และที่เปิด ฝาถังน้ำมันก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมฮะตรงนี้ ยังเหมือนเดิมฮะอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ้งนะครับนี่เลยครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ตัวเปิดเบาะก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับ แต่อาจจะแตกต่างตรงที่ดีไซน์ของตัว smart key นะครับ นี่คือในส่วนของกุญแจ มาที่กล่องเก็บของด้านหน้ามีไหมมีให้ครับ ยังมีให้อยู่ทาง Honda ยังมีให้ แต่พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ ซึ่งใส่ ระบบตัว USB Type C นะครับ ก็จะทำให้สะดวกสบายในการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้มีให้ครับ มาดูที่ ตัวเรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบดีไซน์ใหม่อีกแล้วครับ รูปทรงฮะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้สีนี้เป็นสีน้ำตาลแดงน้ำตาลนั่นเอง ในส่วนของรูปร่างเรือนไมล์ครับ แตกต่างจากตัวเดิมอย่างแน่นอนครับ แตกต่างคือรูปทรงนะฮะ แตกต่างเลยนะครับ ตัวเบาะครับ เบาะนี้จะเป็นเบาะ two-tone เป็นสีน้ำตาลดำนะครับ จะเข้ากับตัวนี่ฮะ เหมือนกับ มันมาแบบ balance กันตรงนี้เลย เพราะว่ารถที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นรถสีแดงนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่ 2 สีนั่นเองครับ มันจะมีตัวท็อปนะฮะก็คือรุ่น ABS ก็จะมีสีแดงน้ำตาล แล้วก็ตัวสีดำน้ำตาลนะครับ ถ้ายังไงแล้วหากมีสีดำน้ำตาลมาเราจะรีวิวให้อีกครับ ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับมาเปิดเบาะดูนิดนึงครับว่าใต้เบาะเป็นยังไงบ้าง เปิดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหนะฮะทาง Honda แจ้งว่ามันใหญ่กว่าตัวเดิม อันนี้ผมมาดูด้วยตาแล้วจริง ๆ ครับ ใหญ่กว่าตัวเดิมอย่างแน่นอนครับ ความจุอยู่ที่ 30 ลิตรนะฮะ นี่เลยครับทำให้ดูแล้วกว้างขึ้นนะครับแต่ตำแหน่งของแบตเตอรี่ยังอยู่ที่เดิมครับอยู่ตรงนี้ฮะ มาดูค่าความประหยัดน้ำมันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง ค่าความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรครับนี่ก็ถือว่า ใน รถ automatic ในคลาสนี้ก็ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเรื่องเบาะฮะตัวเปิดเบาะค้างยังมีให้ครับเปิดขึ้นมาปุ๊บยังมีให้ครับนี่เลยครับ โอเคครับนี่คือสีสันครับตัวท็อปก็คือสีแดงน้ำตาลล้อแม็กใหม่ไหมใหม่แน่นอนครับรูปทรงก้านนะฮะแตกต่างกันเลยฮะถ้าเป็นตัวเดิมนั่นจะเป็นก้านแบบ คล้ายๆกับเกือบตรงนะฮะแต่ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ครับในระบบล้อแม็กนะครับนี่คือในส่วนของล้อแม็ก โอเคครับ มาที่ระบบไฟหน้า โอ้โหนะไฟหน้าเนี่ยคือ LED อยู่แล้วนะครับแต่ว่าดีไซน์รูปทรง แตกต่างจากตัวเดิมอย่างแน่นอนครับ ระบบ LED ไฟหน้านะครับแล้วก็ไปดูที่ไฟท้ายนิดนึงครับ ไฟหน้า ปึ๊บ ก็จะมีไฟ ในไลท์นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยว ดีไซน์แตกต่างจากตัวเดิมครับ มาดูที่ ไฟท้ายครับ โอเคครับประมาณนี้ฮะ นี่คือในส่วนของภาพรวมๆของ All New PCX 160 นะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวใหม่ล่าสุด ใหม่ๆเลยนะครับมาพูดแบบรวมๆนะครับคร่าวๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของตัว PCX อยู่แล้วนะครับก็คือชิวหน้านั่นกว้างมันจะกว้างแล้วชิวหน้าเป็นดำนะครับ โอเคฮะ ระบบที่มีเพิ่มเติมเข้ามาครับหนึ่งนะฮะก็คือ ดิสเบรกหน้าหลังครับในตัวท็อปนะฮะดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็เป็นระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าด้วยนะครับระบบโครงใหม่นะครับก็คือโครงเบากว่าเดิมเครื่องยนต์ขนาด CC เพิ่มขึ้นแล้วก็มีออยเจ็ตฉีดน้ำมันหล่อลื่นใต้ลูกสูบแหวนนะครับ ระบายความร้อนยังเหมือนเดิมครับเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำครับ โอเคครับนี่คือคร่าวๆนะครับที่เรารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันในวันนี้หากยังไงแล้ว เข้ามาชมชื่นชอบแล้วอย่าลืมครับช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับสำหรับวันนี้ฮะต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ